ฤกษ์งามยามดี แพทริเซีย โน้ตเข้าพิธีหมั้นแล้ววันนี้ เจ้าสาวสวยมาก ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ หลังจากปลูกต้นรักกันมาพอสมควร วันนี้ฤกษ์งามยามดีแต่งแล้วค่ะ สำหรับโน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ด ซึ่งทั้งคู่ได้เข้าพิธีสวมแหวนหมั้นแล้ว ในช่วงเช้าของวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางเพจแพทริเซียกู๊ดแฟนคลับได้ออกมาปล่อยภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานพิธีสวมแหวนออกมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ่าวหล่อมาก ส่วนเจ้าสาวก็สวยมากๆเช่นกันค่ะ โดยงานวันนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอทั้งคู่แถลงข่าวในตอนบ่ายอีกทีค่ะ Drama News ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ